กินไหมเด็กๆอุ้ยน่ากินไอศกรีมไหมมามาเดี๋ยวพี่เลี้ยงกินเลย
แล้วคนนี้รู้จักไหมเนี่ย
ไหนหนูกินอะไรหนูเสื้อชมพูน้ำมันเหรอ ไหนเลือกเมนูให้พี่สักเมนูซิพี่จะกินอะไรอ่าปลาหมึกเหรอไส้กรอกก็ได้ปลาหมึกก็ได้เอาเอากินน้ำอะไรคะอันงุ่นไหมอร่อยไหมคะอร่อย
พี่คนนี้ชื่ออะไร
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่กินลูกชิ้นกันเหรอ ไหนใครเป็นแฝดจริงเหรอ พี่พี่นัทก็มีแฝดนะ
ชื่ออะไรกันอะสองคน
ดิวนิว
นี่ครับ
หยิบเลยยาย
หยิบได้เลยนะครับ เอาขนมอะไรได้นะ
ระวังรถนะ
เอาไส้กรอก
แยกกัน
ไม่เป็นไรยายเออครับเซ็นรถให้หน่อย
ทำไมให้พี่บุ๋มเซ็นรถเนี่ย
เออทำไมพี่เซ็นรถไม่เคยเซ็นรถเลยนะอืมเอาอะไรไหมครับ มาเลยยายเอาเหรอ
ยายเลือกเลยเอาอะไร
หนูบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง
อ่า
ใช่ไหม?